เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ ว่าไม่มีหญ้าไม่สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda บายแม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำสวนกันนะคะ เข้าสวนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเดือนเมษาแล้วใช่ป่ะ เราก็จะเริ่มเอ่อเก็บถางหญ้า อันนี้เราก็ถางไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะ ตอนนี้ก็โล่งแล้วสะอาดแล้วก็จะวันนี้เราก็จะมาดูนะคะว่า มีอะไรบ้างเพราะลมมันแรงนะคะ ก็จะมีอย่าง พวกสลัดเนี่ยรากเขาลอยนะคะ เราก็จะมา เอ่อทำการกลบดินให้เขาใหม่นะคะ แล้วก็ทำการซ่อมแซมสวนนะคะ ทุกคนเพราะว่าลมมันแรงก็ทำให้ต้นไม้เราอะรากลอยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมากจะเป็นสลัดนะคะ พวกสลัดพวกนี้ค่ะ เราก็จะมาทำสวนนิดๆหน่อยๆแล้วก็วันนี้เราจะไปทำเอ่อ กุ้งแห้งกันด้วยนะคะ ทุกคนโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ก่อนจะไปลุยงานสวนกันนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆสำรวจกันก่อนนะคะว่ามีสลัดต้นไหนนะคะที่ เอ่อล้มหรือว่ารากลอยมั่งนะคะ ก็จะพาดูสลัดงามๆกันด้วยนะคะ ลมแรงค่ะทุกคนอันนี้นะสลัดโอ้โหราก รากถอนเลยเดี๋ยวเราต้องจัดการกบนะคะ อันนี้เป็นสลัด พันธุ์นี้นะคะ ใบก็จะเป็นยาวๆแหลมๆแบบนี้นะคะ ปลูกไว้หลายๆสายพันธุ์อร่อยดีค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวเอาไว้ทำ สลัดโลขายด้วยนะคะทุกคน กำลังงามเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศนะคะ อากาศก็ เอ่อพออุ่นขึ้นนะคะ ช่วงกลางวัน แต่ว่า พอกลางคืนก็ยังหนาวอยู่นะคะทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ สลัด สวยงามมากค่ะทุกคนนะ ก็มีเฉาๆไปบ้าง แต่ว่าเขาก็ฟื้นขึ้นนะคะ เพราะผักพวกนี้เขาจะทนหนาวค่ะ นี่นะคะเพื่อนก่อนที่เราจะลุยงานสวนเราก็ต้องใส่ถุงมือนะคะ ให้เรียบร้อยเพราะว่า save มือนะคะ แล้วก็ เล็บจะได้ไม่ดำด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเราจับสอม เออขออภัยจับเสียมจับ จอบอะไรเงี้ย มันจะได้มือไม่ด้านด้วยนะคะ ทุกคนนะ จะเป็นถุงมือหนังนะคะ ของที่เนี่ยใช้ดีมากๆเลยนะ ก็เนี่ยแหละค่ะ มาแนะนำเพื่อนๆ ถ้าใครทำสวนอย่างเราก็อย่าลืมนะ ใส่ถุงมือแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ นี่นะคะ ขออนุญาตเลื่อนกล้องแป๊บหนึ่งนะ เราก็จะไป ซ่อม สลัดกันนะคะ ทุกคนนะ เวลาเราเจอหญ้าอะไรแบบเนี้ยที่มันขึ้นมาเราก็ถอนทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้แบบว่าหญ้าขึ้นเต็มสวนเรานะ บางคนถามแล้วว่าไม่มี หญ้าไม่มีเลยอะไรเงี้ย มันก็มีนะที่สวนเราแต่ว่าตอนเนี้ยที่มันมีไม่เยอะก็คือเราถอนเขาตลอดนะทุกคน ถ้าไม่อยากให้มีหญ้าเยอะๆที่สวนก็ต้องขยันถอนนะคะ รากลอยสลัด ร้อย
งานสวนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านนะคะ แวะรับลูกก่อนนะคะ ลูกเลิกเรียนพอดีค่ะทุกคนนะ แล้วเราก็จะไปทำกุ้งแห้งกันค่ะนะ น้องไอตันเลิกเรียนก็จะประมาณนี้นะคะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ เราก็ เตรียมกุ้งล้างกุ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งของเราก็จะใช้เป็นไซส์ใหญ่ค่ะ
กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาแกะกุ้งกันก่อนนะคะทุกคน อันนี้เราล้างไปแล้วรอบหนึ่งนะ เพราะว่าจะเค็มมากเลยนะคะ กุ้งที่นี่นะ แกะเปลือกเลยค่ะ เขาต้มมาเรียบร้อยแล้วก็สบายเราเลยนะคะทุกคนนะ อันนี้เราก็ผ่าหลัง เอาขี้ออกด้วยนะคะทุกคน ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนเราแกะเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างขี้กุ้งออกนะคะ เปิดน้ำล้างเลยค่ะ ล้างให้สะอาดแบบนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำไว้นะคะ เป็นแบบนี้นะ ก็จะล้างไปเรื่อยๆ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างกุ้งสะอาดแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำมาเรียงใส่ถาดตัวนี้นะคะ ถาดตัวนี้จะเป็นของเครื่องที่เราเอ่อใช้อบผลไม้แห้งนะคะ ที่เมืองไทยก็ลองหาดูในเอ่อเว็บไซต์ Lazada อะไรพวกนี้ดูนะคะ อยู่ต่างแดนก็มีขายทั่วไปเลยค่ะนะคะ ในในเว็บไซต์ในเอ่อในร้านก็มีนะ เดี๋ยวนี้นะเราเห็นนะ ตามร้านทั่วไปก็มีขายนะคะ เครื่องอบผลไม้แห้งนะคะ นี่ค่ะ เราจะวางเรียงตัวกุ้งลงไปเลยนะคะ ของเราจะไม่ใส่เกลือเพิ่มแล้วนะคะ ทุกคนนะ เพราะว่าเราไม่ชอบเค็มนะ ถ้าใครชอบเค็ม ใครชอบผงปรุงรส ก็สามารถปรุงได้นะคะ ใครชอบกระเทียม แต่อันเนี้ยเราไม่ชอบนะ เราชอบแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเอาไว้ทำเอ่ออะไรอะยำยำกุ้งแห้งอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนนะ กุ้งเนี้ยเขาจะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่เขาจะเอามาอ่ามาแช่น้ำแข็งเนี่ย เอามาลวกเนี่ยเขาใส่ใส่เกลือเยอะเลยนะคะ ทุกคนนะ เราก็จะทำการเรียงแบบนี้ไปจนจนกว่าจะเสร็จเลยนะคะ ทุกคนนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งชั้นนะ ชั้นที่สองก็จะแบบนี้นะคะ แล้วก็วางเรียงไปเหมือนเดิมค่ะ เครื่องตัวนี้ถ้าเราใช้เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องล้างจานล้างได้เลยนะคะ สะดวกสบายค่ะ คืออยู่ต่างแดนเราต้องมีเครื่องไอตัวนี้ค่ะทุกคนนะ เพราะว่าแดดมันไม่ค่อยมีนะ เราต้องใช้เครื่องตัวนี้นะคะทุกคน ถ้าไม่มีแดดก็คือใช้เครื่องตัวนี้ได้เลยนะคะ ตากอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ ประหยัดเวลานะคะทุกคน อากาศแย่ๆแบบนี้ใช้เครื่องตัวนี้เลยค่ะ เราก็จะทำเก็บไว้ทานแบบนี้ตลอดเลยนะคะทุกคนนะ เราก็ไม่ต้องหอบหิ้วมาเวลากลับเมืองไทยก็มีกุ้ง เอ่อ มีกุ้ง เอ่อ กุ้งแห้งนะคะ ไว้ทานเองนะคะทุกคน เราไม่ต้องซื้อเขานะ ซื้อเขาก็แพงด้วยนะคะทุกคนนะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยากนะ ถ้าเรามีเครื่องตัวนี้มันก็จะช่วยให้เราแบบว่าอะไรง่ายขึ้นนะคะ เรียงเสร็จแล้วเราก็มาเรียงเรียงใส่เครื่องเลยค่ะทุกคนแบบนี้นะ เครื่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะมีฝาปิดข้างบนค่ะ ก็จะมีให้ตั้งเวลานะคะ เราตั้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ความ เอ่อ ความร้อนก็จะประมาณ เจ็ดสิบ องศานะคะ เพื่อนสามารถตั้งได้ตรงนี้นะคะ เราจะใช้ เจ็ดสิบ องศา เราก็จะคอยมาดูกันนะคะว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าเขา แห้งแล้วนะคะ แห้งก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็พอใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราตั้ง เจ็ดสิบ เพราะช่วงนี้อากาศกำลังเย็นอยู่นะ ก็จะได้แบบ ร้อนแล้วก็แห้งไวนะคะ โอเคนะคะ ผ่านไป สิบหก ชั่วโมงก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็แห้งเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ใช้เวลาแค่ สิบหก ชั่วโมงแค่นั้นนะคะ ทุกคนไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ กุ้งแห้งของเราก็แห้งตัวสวยเรียบร้อยนะคะ กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้นี้แอบชิมไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ ทุกคน แล้วมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ กรอบนะคะ จะได้ยินเสียงว่ากรอบมากเลยนะคะ แห้งสวยตัวสวยงามมากค่ะ ทำทานเองราคาไม่แพงเท่ากับเราซื้อเขาทานด้วยนะคะทุกคน ที่สำคัญสดสะอาดแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยค่ะนะ จะได้ยินเสียงว่ากรอบแห้งมากๆเลยนะคะ เก็บได้นานค่ะ วิธีเก็บก็ใส่แช่ช่องแข็งไว้นะคะ ตัวสวยมากๆเลยค่ะทุกคน
เราแช่ช่องแข็งไว้นะคะ เวลาจะทานก็เอาออกมา ไม่ต้องละลายค่ะ สามารถยำได้เลยนะคะ ดูสิคะตัวสวยมากๆเลยค่ะ
กุ้งแห้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาทำกุ้งแห้งเก็บไว้ทานกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปนี้เราก็จะมีกุ้งแห้งเก็บไว้ทาน อันนี้เราก็ทำไว้ทานทุกปีนะคะ ทุกคนนะ เราก็ จะได้ไม่ต้องซื้อเขาทาน เพราะว่าที่ฝรั่งเศสไม่มีทานนะ ไม่มีขายนะคะ ขออภัยค่ะ ไม่มีขายนะคะ ทุกคนนะ เราก็ต้องทำเก็บไว้ทานเองแบบนี้นะคะ สดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ไร้สารนะคะ สามารถทำได้ทุกเมนูเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนนะ กุ้งแห้งของเรานี่นี่นี่ ใช้ไซส์ใหญ่ๆจัมโบ้ไปเลยทำทานเองนะคะ ทุกคนนะ หอมมากๆเลยนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะลาไปก่อน ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆกับการทำและทานนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ